สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำลูกดอกปาโป่งนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมเท่ๆเลยนะครับจะปาโป่งปาเป้าได้หมดเลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ทำไปให้ดูแล้วนะครับผมปาไปให้ดูแล้วนะครับผมว่าแรงขนาดไหนตรงขนาดไหนนะครับผมแบบนี้นะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับผมอุปกรณ์แค่4อย่างนะครับมีไม้ลูกชิ้นนะครับผมกระดาษแล้วก็เทปนะครับผมแล้วก็หลอดแค่นี้เองนะครับผม4อย่างนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่นนท์จะมาสอนทำนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับผมหลายคนหมุนไม่ได้นะครับผมหลายคนหมุนอันเล็กๆไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะมาสอนอีกรอบนึงนะครับ ให้เราทำการเอานิ้วชี้นะครับผมดันตรงนี้เลยนะครับ ดันค่อยๆดันนะครับผมค่อยๆดันขึ้นเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ นี่ให้มันเล็กแบบนี้นะครับผมถ้ายังไม่เล็กเราก็หมุนใหม่นะครับผมให้มันเล็กแบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับผมปึ๊บนี่มันจะเล็กมากนะครับผม นี่ให้เราหมุนแบบนี้เลยนะครับใจเย็นๆนะครับผมขั้นตอนนี้ มันจะยากนิดนึงนะครับผมในการหมุนนะครับหลายคนทำไม่ได้นะครับผมตามที่พี่นนท์ไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคลิปนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับผม เราจะทำในลักษณะนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผม ให้เราเอาเทปใสนะครับผมมาติดตรงนี้ไว้ ปึ๊บ นี่นะครับผมก็จะได้หลอดในลักษณะนี้เลยนะครับผมแข็งๆเลยนะครับแข็งแรงเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราดูนะครับอันนี้มันอันใหญ่นะครับผมอันใหญ่ตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ มันจะเป็นรูใหญ่นะครับผมด้านนี้นะครับเราหาด้านที่เล็กที่สุดบางที่สุดนะครับผมนี่ก็คือด้านนี้นะครับผม ให้เราเล็งนะครับผมข้างที่เล็กที่สุดนะครับนี่ข้างนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราตัดได้เลยนะครับผมตัดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมกระดาษแผ่นหนึ่งทำได้อันเดียวนะครับผมนี่อันแบบนี้นะครับผมเราต้องการอันนี้นะครับโอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมอันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเอาไม้ลูกชิ้นมานะครับ แล้วเราก็เอามาวัดนะครับผมในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่นะครับเราจะให้ตัวแหลมๆออกมาประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ให้เราทำการหักตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรานำมาใส่ตรงรูตรงนี้ดูนะครับ นี่มันยังใส่ไม่ได้นะครับผมให้เราทำการเหลาก่อนนะครับ ให้เราทำการเหลา จากตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเหลาปึ๊บ เหลาให้มันเล็กลงนะครับผม เหลาให้เล็กพอใส่ได้แล้วเราก็พอนะครับ เราก็เหลาไปอย่างนี้เลยนะครับผมเหลาบางๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมขั้นตอนนี้นะ ปึ๊บโอเคนะครับผมน่าจะได้แล้วนะครับปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่พอเราใส่ได้นะครับผมเราก็ดันให้สุดเลยนะครับผมปึ๊บนี่พอเราดันมาสุดตรงนี้นะครับผมมันจะแน่นพอดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับตรงนี้เราไม่ได้เหลานะครับผมมันยังใหญ่อยู่นะครับผมนี่ เราดันสุดมันก็จะแน่นแบบนี้นะครับผมเวลาเราปานะครับผมเวลาเราปาถ้าเกิดว่าไม้มันเท่ากันนะครับผมไม้มันเท่ากันแล้วมันใส่ได้นะเวลาเราปาพอโดนนะครับผมอันนี้มันก็จะดันเข้าไปข้างในด้วยนะครับผมมันจะไม่แข็งแรงแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับผมเห็นไหมแข็งแรงนะครับผมดันไม่เข้าเลยเห็นไหมมันจะปาติดแน่นเลยนะครับผมต้องทำแบบนี้นะครับโอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะนำเทปนะครับผม เราจะนำเทปสีอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับสีดำก็ได้สีแดงก็ได้นะครับผมสีเขียวก็สวยสีชมพูก็หวานแหววเลยนะครับผมโอเคครับผมขั้นตอนการติดนะครับเราก็มาวางในลักษณะนี้นะครับผมเห็นไหมกระดาษมันม้วนไปด้านขวานะครับ เราก็จะติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ เราก็ม้วนไปเลยนะครับปึ๊บ ม้วนให้รอบนะครับผม เพื่อความสวยความเท่นะครับพี่นนท์ก็จะใช้สีแดงนะครับผมพี่นนท์ชอบสีแดงนะครับ นี่แล้วเราก็ตัดชึบโอเคในลักษณะนี้นะครับผมเราก็ม้วนติดให้รอบปึ๊บนี่เห็นไหม เริ่มเท่ขึ้นมาแล้วนะครับผมทุกคนจากนั้นนะครับผม ให้เราทำการติดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมติดครึ่งๆนะครับนี่ติดเกินมาครึ่งๆนะครับผมเห็นไหม จะติดเกินมาครึ่งหนึ่งนะครับปึ๊บในลักษณะนี้นะครับผม เราก็ติดให้รอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอเคพอรอบแล้วนะครับผมเราก็ทำการตัดได้เลย ปึ๊บ โอเคในลักษณะนี้นะครับผมเราก็ติดให้รอบปึ๊บนี่ โอเคนะครับผมพอเราติดรอบแล้วนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราเอาเล็บเรานะครับผมบีบในลักษณะนี้เลยนะครับนี่บีบในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หมุนเลยนะครับผม หมุนแบบนี้เลยนะครับผมเอาเล็บหมุนเลยนะครับ นี่หมุนในลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บนี่มันก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมตรงหัวได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมถ้ามันยังไม่แหลมนะครับผมเราก็เอาคัตเตอร์เหลาให้มันแหลมหน่อยนะครับผม เวลาเราไปปาเป้านะครับผมหรือปาโป่งนะครับโดนปุ๊บนิดเดียวมันก็จะแตกเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ไม่ต้องแหลมมากก็ได้นะครับผมนี่แค่นี้นะครับผมโอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรานำหลอดมานะครับ เราก็มาวัดนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับเราก็จะตัดออกประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพันรอบกระดาษตรงนี้นะครับผมนี่ลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำหางออกมานะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมพอเราได้หลอดมาแล้วนะครับผมเอากรรไกรเราตัดครึ่งแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรามาตัดเป็นเส้นนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ตัดเป็นเส้นไม่ต้องสุดนะครับผม เราก็จะตัดเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ประมาณ 4-5 เส้นนะครับผมก็จะรอบพอดีนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหม ให้เราตัดเป็นเส้นออกในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ มาสอดตรงนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วเราก็จะพันรอบตรงนี้เลยปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็เอาเทปสีแดงมาพันนะครับ เราก็จะนำเทปสีแดงมาพันนะครับผมครึ่งๆนะครับนี่ครึ่งๆแบบนี้นะครับผมให้เราติดกระดาษครึ่งหนึ่งติดหลอดครึ่งหนึ่งนะครับนี่แล้วเราก็พันรอบไปเลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็ตัดออก ปึ๊บโอเคครับผมนี่พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้เราดัดอันนี้นะครับผม ดัดแบบนี้นะครับปึ๊บให้มันงอให้มันโค้งนะครับผมจะได้สวยๆเท่ๆนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมพอดัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมน้องๆก็ลองเอาไปทำไปปากันได้เลยนะครับผมสนุกสนุกเลยนะครับผมปาโป่งปาเป้าได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะปาขวดทดสอบความแม่นกันนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมทั้ง3อันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ